คือการศึกษาวิถีพุทธเนี่ยในความเป็นของอาตมาเนี่ย ต้องเป็นการฝึก การพัฒนาทั้งในเรื่องของ พฤติกรรมคือกายวาจา แล้วก็เรื่องของอารมณ์ รวมทั้ง ปัญญาด้วย ซึ่ง การที่จะ พัฒนา พฤติกรรม ทั้งกายวาจาอารมณ์ แล้วก็สติปัญญานี่เนี่ย มันมีหลายวิธี นอกจากการอ่านการฟังแล้วเนี่ย การที่เขาได้ รู้จักคิดคิดเป็น รวมทั้งการได้เรียนรู้ผ่านการกระทำ ผ่านการปฏิบัติ ตรงนี้เนี่ยจะก่อให้เกิดความเจริญงอกงาม ทั้งกายวาจาใจ สามารถจะนำไปสู่ความสะอาด ความสงบ แล้วก็สว่างได้
การจัดการศึกษาวิถีพุทธในระดับประถมศึกษา จะต้องใช้กระบวนการในการจัดจังหวะชีวิตของเด็กๆและกิจกรรมการสอนของครูที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งแต่ละโรงเรียนก็จะมีรูปแบบกิจกรรมที่น่าสนใจทั้งสิ้น ที่โรงเรียนบ้านแม่จ้อง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ เป็นโรงเรียนเล็กๆที่น่ารัก อบอุ่น และน่าทึ่ง ถือเป็นโรงเรียนวิถีพุทธที่เป็นตัวอย่างที่ดี และทำได้ครบถ้วน โดยเน้นจิตอาสาชุมชน
กิจกรรมประจำวันที่เด็กจะได้เรียนรู้และปฏิบัติเนี่ยนะครับทุกวันเนี่ยเมื่อมาถึงโรงเรียนตอนเช้าเนี่ยนะครับเด็กก็จะต้องปฏิบัติกิจกรรมในเรื่องของการ ไหว้พระนะครับซึ่งที่โรงเรียนจะมีพระพุทธรูปประจำโรงเรียนตั้งไว้นะครับเด็กๆเมื่อมาถึงโรงเรียนแล้วเนี่ยยังไม่ได้เข้าห้องเรียนเนี่ยเด็กๆจะไปไหว้พระก่อนเพื่อให้เกิดอานิสงส์จากการไหว้แสดงถึงการที่เด็กๆเนี่ยได้ฝึกให้เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนน้อมนะครับหลังจากนั้นเด็กๆก็จะไปเข้าห้องเรียนนะครับแล้วก็ไปทำกิจกรรมการดูแลห้องเรียนนะครับตามหน้าที่ที่คุณครูมอบหมายนะครับก่อนที่เด็กจะทำกิจกรรมเด็กจะมีการบันทึก ลงเวลามาเรียนก่อนทุกครั้งด้วยนะครับเพื่อฝึกวินัยทางด้านของการตรงต่อเวลาเมื่อทำกิจกรรมในห้องเรียนในช่วงเช้าเนี่ยเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเด็กๆก็จะลงมาเตรียมพร้อมในการทำกิจกรรม นะครับในการดูแลรักษาความสะอาดบริเวณโรงเรียน นะเป็น หมู่นะครับเป็นกลุ่มนะครับตามที่คุณครูมอบหมาย เหล่านี้จะเป็นการฝึกให้เด็กๆเนี่ยได้รู้จักมีความรับผิดชอบนะครับต่อสถานที่ต่อโรงเรียนเกิดความรักความหวงแหนโรงเรียนนะครับจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรมหน้าเสาธงในตอนเช้านะครับซึ่งในเวลา 8 นาฬิกาเนี่ยนะครับเด็กๆก็จะมาทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณธรรมหน้าเสาธง นะครับก็จะเป็นกิจกรรมการเคารพธงชาติการสวดมนต์ไหว้พระนะครับการทำสมาธิแผ่เมตตานะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมการทำสมาธิที่ เด็กๆเนี่ยได้ทำด้วยความพร้อมเพรียงและความตั้งใจนะครับคือเราจะมีบทเพลงให้เด็กฟังในการทำสมาธินะครับแล้วก็มีการทำท่าทางประกอบนะครับจากเพลงลมหายใจเข้าลมหายใจออกนะครับ หลังจากนั้นก็จะอาจจะมีการประเมินการปฏิบัติงานของแต่ละกลุ่มกิจกรรมที่ทำกันในภาคเช้านะครับ มีการนำเสนอข่าวเหตุการณ์ที่สำคัญในแต่ละวันนะครับซึ่งข่าวเหตุการณ์นั้นเนี่ยอาจจะเป็นข่าวเหตุการณ์ที่สอดคล้องกับศีลคือที่โรงเรียนเนี่ยจะมีกิจกรรมอันหนึ่งก็คือการให้เด็กได้เรียนรู้ศีลห้านะครับซึ่งเป็นศีลที่เป็นปกติของคนทั่วไปนะครับกิจกรรมของเราชื่อว่าศีลห้าใน5วัน มีการนำเสนอวาทธรรมประจำวันนะครับวาทธรรมก็เราก็นำเอาพุทธศาสนสุภาษิตบ้างนะครับเอาคำสอนเอาพระบรมราโชวาทบ้างนะครับเอามา เป็นวาทธรรมในการสอนเด็กนะครับให้เด็กได้อ่านฝึกอ่านแล้วก็วิเคราะห์ร่วมกันนำไปสู่การปฏิบัติร่วมกันนะครับแล้วก็อาจจะมีกิจกรรมเพิ่มเติมอื่นๆแล้วแต่ที่คุณครูจะมานัดแนะมอบหมาย และสุดท้ายของกิจกรรมเนี่ยเด็กๆจะมีกิจกรรมคารวะธรรมต่อกัน นะครับเด็กทุกคนก็จะมีการไหว้นะแสดงความเคารพซึ่งกันและกันนะจนครบทุกคนเป็นแถวแถวไปนะจนถึงในที่สุดก็ไหว้คุณครูที่อยู่ด้านหน้าแถวใหญ่นะครับเป็นการแสดงความคารวะต่อกันอันนี้เป็นกิจกรรมปกติที่เด็กทำเพื่อฝึกให้เด็กได้เรียนรู้วิถีชีวิตของ ชาวพุทธ
ที่นี่เด็กๆจะมีความสุขในการเรียนหนังสือและกล้าแสดงออกจนกลายเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้ที่ต้อนรับผู้เยี่ยมชมเป็นประจำ จนต้องจัดเป็นกิจกรรมประจำทุกสัปดาห์ เด็กที่นี่ได้รับการยอมรับกันว่าลูกแม่จ้องเป็นเด็กดีมีคุณธรรมน้ำใจงาม
ในช่วงเช้าเนี่ย9 นาฬิกาเนี่ยจะเป็นกิจกรรม ชื่อว่าต้นกล้าแห่งความดีตามแนววิถีพุทธนะครับวิธีการก็คือนะครับคุณครูก็จะสร้างความตระหนักในการทำความดีให้กับเด็กๆโดยแนะนำหรือพูดนะครับให้เด็กตระหนักในการทำความดีภายใต้แนวคิดที่ว่าทำความดีทุกความดีในทุกเวลาทุกสถานที่และทุกโอกาส ความดีเล็กๆน้อยๆเด็กก็ไม่ควรละเว้นจากการทำนะครับเมื่อทำความดีกันอย่างหลากหลายแล้วเนี่ยนะครับตอนเช้าของทุกเช้าคุณครูก็จะถามเด็กว่า เอาวันนี้หนูทำความดีแล้วหรือยังนะครับทำความดีแล้วเรามาบันทึกกันเถอะเด็กๆก็จะบันทึกในแบบบันทึกความดีนะครับคุณครูบูรณาการวิชาภาษาไทยเข้าไปด้วยนะครับทุกชั้นตั้งแต่ชั้นป .1 ถึงชั้นป .6 บันทึกความดีแล้วนะครับเด็กๆเอาความดีที่บันทึกเนี่ยเอามาฝากคุณครูนะคุณครูจะรับฝากความดีของเด็กๆนะครับ เมื่อฝากความดีแล้วเนี่ยนะครับคุณครูจะตอบแทนให้กำลังใจเด็กได้ด้วยการให้ใบไม้หนึ่งใบไปติดในต้นกล้าซึ่งเป็นต้นไม้ ในแผ่นกระดาษของเด็กทุกคนเนี่ยนะครับ ฝากความดีหนึ่งครั้งได้ใบไม้หนึ่งใบ เด็กๆก็จะได้ใบไม้ไปติดในต้นกล้าแห่งความดีนะครับเด็กๆฝากความดีหรือทำความดีไปจนครบอย่างต่อเนื่อง5วันจนถึงวันศุกร์นะครับคุณครูก็จะมอบดอกไม้ นะครับให้เด็กเอาไปติดในต้นกล้าแห่งความดี นะครับเมื่อใบเกิดขึ้นมาแล้วนะครับผลิขึ้นมาแล้วเนี่ย5ใบ นะครับดอกก็จะผลิขึ้นมา1ดอก ในวันสุดท้ายของสัปดาห์ ทำอย่างนี้ไปจนครบ1เดือนนะครับเมื่อวันสิ้นเดือนเนี่ยนะครับทำความดีอย่างต่อเนื่องฝากความดีอย่างต่อเนื่องคุณครูก็จะมอบผลไม้ให้เด็ก1ผลต้นกล้าแห่งความดีของเด็กก็จะผลิใบออกดอกออกผลไปเรื่อยๆนะครับจนเต็มต้นในวันสุดท้ายของปีการศึกษาก็นั่นหมายถึงว่าเด็กได้ทำความดี ทุกความดีทุกสถานที่ทุกเวลาทุกโอกาสอย่างต่อเนื่องมาตลอดทุกวันที่โรงเรียนเปิด200วัน นะครับทางโรงเรียนก็ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาซึ่งจะมีกิจกรรมหลักๆในจิตอาสาเนี่ย3กิจกรรมหลักนะครับอันที่1ก็คือกิจกรรมการออมเพื่อสาธารณะจะเป็นลักษณะคล้ายๆกระบอกไม้ไผ่ตั้งขึ้นไปก็เชิญชวนให้เด็กๆเนี่ยเอาเงินที่เหลือจากการ ซื้อของนะครับหรือเงินที่เหลือจากการใช้แล้วในวันนั้นเนี่ยนะครับเอาไปออมกันครั้งละ1 บาทอาจจะไม่ทุกวันก็ได้แล้วแต่จิตศรัทธาเพราะเป็นจิตอาสาเพื่อจะเอาไปทำเรื่องของจิตอาสาเพื่อสาธารณะจิตอาสาที่2ก็คือการพัฒนาบริเวณชุมชนนอกโรงเรียนนะครับการทำความสะอาดบริเวณชุมชนเก็บขยะบริเวณชุมชนแล้วเอานำมาคัดแยกขยะในบริเวณจุดคัดแยกขยะของโรงเรียนนะครับอันที่3คือจิตอาสาเยี่ยมผู้สูงอายุในชุมชน นะครับในวันเสาร์ นะครับเด็กๆจะจับกลุ่มกันรวมกลุ่มกันไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุผู้ชราในชุมชนซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้แล้วนะครับลุกก็ไม่ค่อยได้นะครับก็จะนอนอยู่ที่บ้านอยู่ตลอดนี่นะครับลูกหลานก็ไปทำงานก็อาจจะเกิดความเหงาความเครียดอะไรต่างๆเหล่านี้เด็กๆก็จะไปเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุก็จะได้มีกำลังใจนะครับ
โรงเรียนสัตยาไสย โรงเรียนวิถีพุทธที่เป็นตัวอย่างและทำได้ครบถ้วน เน้นการทำสมาธิก่อนการเรียนในทุกคาบ เป็นที่กล่าวขวัญถึงแนวการสอนที่ผสมผสานวิถีพุทธเข้าไปอย่างกลมกลืน ด้วยการสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนการสอนที่กล่อมเกลาด้วยการสวดมนต์ร่วมกัน และฟังนิทานจากปากของดร.อาจองค์ชุมสายณอยุธยา ในเวลา 5:30 น.ของทุกวัน และจัดบรรยากาศการเรียนการสอนแบบผู้เรียนเป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง
มะเขือเทศจิ้มกับพริกเกลือ กินกันสดๆจิ้มหมดอร่อยดี มามาสิมากินกันเถอะ
คือในโรงเรียนสัตยาศัยเนี่ยนะครับ เรามี ครู เรามีนักเรียน แล้วก็ผู้ปกครองด้วย ซึ่ง จะต้องมีทุกส่วนที่ ร่วมมือกัน ช่วยเหลือกันนะครับ เพื่อให้เป็นโรงเรียนวิถีพุทธสำหรับเด็กนักเรียนนั้นนะครับ เราก็ต้องการให้เขารู้จักคิด รู้จักวิเคราะห์ รู้จักว่าอะไรดีอะไรไม่ดี เพราะฉะนั้น เราจะสอนเด็กของเราเนี่ยให้รู้จัก ตั้งคำถามในชีวิตอยู่เสมอ เมื่อมีอะไรเข้ามากระทบเขาทันทีเนี่ยนะครับ เขาจะต้องคิดเลย ตั้งคำถามสองคำถาม อันนี้ดีสำหรับเราไหม และมันดีสำหรับทุกคนไหม ถ้าเกิดดีสำหรับเราแต่ไม่ดีสำหรับทุกคน เราจะสอนเด็กให้ปฏิเสธไม่เอา นะฮะ แต่ถ้าเผื่อดีสำหรับเราแล้วก็ดีสำหรับทุกคน อันนี้แหละครับ เอาไปใช้ได้เลย นะฮะ เพราะฉะนั้นเราสอนในเบื้องต้นเนี่ยการใช้วิจารณญาณ ในชีวิตเนี่ยสำคัญมาก นะฮะ และเด็กของเราเนี่ยนะครับ เราต้องการให้เขาเต็มไปด้วยความรักความเมตตาตลอดเวลา นะฮะ เราเจอใครเด็กเขาจะเคารพผู้ใหญ่เคารพรุ่นพี่นะฮะ พูดจาดีๆเพราะๆตลอดเวลา เขาจะต้องรัก คุณครูรักคุณพ่อคุณแม่ตลอดเวลา นะครับงั้นเราฝึกให้เขาเป็นอย่างนั้น ในขณะเดียวกัน เราฝึกจิตใจของเขา นั้นทุกเช้าตื่นขึ้นมาแต่เช้าเขาก็ฝึกสมาธิ นะฮะ สวดมนต์ฝึกสมาธิ แล้วเราก็จะเล่านิทานวันละเรื่องวันละเรื่องให้เขาได้ฟังซึ่งมันจะปลูกฝังสิ่งที่ดีที่งามให้กับเด็ก นะครับ และเด็กก็จะมีโอกาสได้ฝึกตัวเขาเองฝึกสมาธิทำจิตใจให้สงบ นะฮะ และก็ในการเรียนการสอน นะฮะ เราก็จะให้ครูทุกคนเนี่ย เน้นในเรื่องของการบูรณาการคุณธรรมเข้าไปในทุกวิชา คุณธรรมจะต้องเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ในโรงเรียนแห่งนี้ ตอนนี้ครูเนี่ย จะต้องเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่าครูคือแม่พิมพ์ของชาติ ถ้าเกิดครูจะสอนคุณธรรมตัวเองต้องมีคุณธรรมงั้นสอนไม่ได้ นะฮะนั้นครูเนี่ยจะต้องเป็นต้นแบบให้กับนักเรียน ตอนนี้ผู้บริหารเอง นะฮะก็เป็นบุคคลสำคัญ เพราะผู้บริหารยิ่งต้องเป็นแบบให้กับครูด้วยแล้วก็เป็นแบบให้กับนักเรียนด้วยผู้บริหารจะต้องเต็มไปด้วยความรักความเมตตาเช่นเดียวกันที่จะช่วยให้ ครูทุกคนนะครับแล้วก็นักเรียนทุกคนได้ปฏิบัติตาม ผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญและผู้ปกครองนี้ก็ต้องถือว่าเป็นส่วนของชุมชน นะฮะ เพราะฉะนั้น เราต้องให้ผู้ปกครองได้เข้าใจ นะฮะว่า เรื่องของจิตใจของลูกเนี่ยสำคัญมากพ่อแม่ต้องให้ความรักความอบอุ่นจริงๆ กับเด็กนักเรียนกับลูกของเขาเพื่อ เขาจะได้เป็น เด็กที่ดีได้ พ่อแม่ต้องให้เวลากับลูกเยอะๆพอลูกอยู่ที่บ้านและแม่ก็เหมือนกับครูนะครับแต่อยู่ที่บ้านนั่นเองนะครับเป็นครูที่บ้านเพราะฉะนั้นจะต้องเป็นต้นแบบ ให้กับเด็กเช่นเดียวกัน
โรงเรียนบ้านหนองตาบ่ง ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี ถือได้ว่ามีการจัดกิจกรรมวิถีพุทธที่บูรณาการสู่กลุ่มคนทุกระดับในชุมชน ตั้งแต่เด็กนักเรียนครูอาจารย์พระภิกษุ ผู้ปกครอง ชาวบ้าน จนถึงผู้นำชุมชน ต่างร่วมแรงกายใจเป็นหนึ่งเดียวกันอย่างน่าชื่นชม
ครับโรงเรียนเราดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิดเหมือนกับพ่อแม่ดูแลลูกนะครับเรามีกระบวนการของพ่อแม่อุปถัมภ์เข้ามาช่วยดูแล ในการพฤติกรรมของนักเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมรักการอ่านนะครับพ่อแม่ อุปถัมภ์ก็มาช่วยสอน กิจกรรม กีฬาวันอังคารเรามีกีฬาครับพ่อแม่อุปถัมภ์ก็มาช่วยสอนฟุตบอลให้เราวันพฤหัสเรามีกิจกรรม ละคร คุณธรรมครับเมื่อเสร็จละครแล้วจะมีคำถามให้นักเรียนกระตุ้นความคิดแสดงความคิดเห็นเมื่อกลับไปห้องเรียนแล้วเด็กก็จะสรุปว่าละครเรื่องนี้ เราได้อะไร ในการเป็นแบบอย่างที่ดีครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราจะบูรณาการออกมาให้ นักเรียนเราเนี่ย หลอมรวมจิตใจให้เป็นเด็กที่มีความเมตตากรุณาใช้กระบวนการพรหมวิหารสี่นะครับแล้วเด็กของเราจะออกไปเนี่ยเข้าสังคมได้ดีที่เดียวนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีช่วยเหลือสังคมมาตลอดกิจกรรมโรงเรียนวิถีพุทธที่เราทำเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่ไม่ยาก ทำง่ายนะครับใช้กระบวนการหลายๆคนเข้ามามีส่วนร่วมของเราเช่นกิจกรรมทำดอกไม้แห้งเนี่ยเด็กก็ไม่รู้อะไรแต่เราแฝงด้วยว่าการทำดอกไม้แห้งเนี่ยให้เด็กฝึกสมาธิในการทำงานมีจิตใจอ่อนโยนทุกกิจกรรมนะครับถ้าเราดูแล้วว่าเราเป็นกิจกรรมวิถีพุทธโดยเด็กไม่ต้องนั่งสมาธิแต่ใช้กระบวนการเข้าไปจัดการเด็กก็จะเกิดสมาธิเกิดความรักเกิดความอบอุ่นเกิดความมีเมตตานะครับพอเด็กมีความเมตตามีความรักแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับโรงเรียนของเราเนี่ยจะมีความอบอุ่นดูแลเหมือนกับว่าพ่อแม่ดูแลลูกครับวันนี้เรามีกิจกรรมทำขนมก็มีพ่อแม่อุปถัมภ์เข้ามาช่วยในการสอนเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะครับ เราสอนให้เด็กได้รู้ว่าอาหารของเราที่เราทำไปแล้วเนี่ยเราสามารถจะเลี้ยงดู เพื่อนได้ให้รู้จักมีความ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกันนะครับเรามีศาลาทำบุญนะครับเมื่อบ้านหนองตะบงเนี่ยไม่มีวัดก็เลยใช้ศาลาโรงเรียนเราเนี่ยเป็นศาลาทำบุญโดยนิมนต์พระจากวัดรอบๆโรงเรียนของเราเนี่ย เราจะให้เด็กของเราเนี่ย มารู้จักพิธีกรรมของทางศาสนาไม่ว่าจะเป็นวัน เข้าพรรษา วันสงกรานต์เรามีกิจกรรมทำบุญมาตลอดครับเราก็มีทั้งผู้ปกครองเนี่ยช่วยบริจาคปัจจัยในการสนับสนุนการเดินทางของพระสงฆ์ผลที่เกิดกับดำเนินกิจกรรมของโรงเรียนวิถีพุทธของโรงเรียนของเรานะครับ ตัวที่เกิดกับนักเรียนเรามองเห็นได้ชัดเลยว่าเด็กของเราเนี่ย สอนง่ายมีพฤติกรรมที่ดีมีมารยาทงามครับพอมีมารยาทงามแล้วครูของเราเนี่ยก็จะชื่นชมเด็กว่าเด็กของเราเนี่ยไปไหนมาไหนไปจัดกิจกรรมกับโรงเรียนอื่นเนี่ยโรงเรียนเราเนี่ยจะมีระเบียบดีกว่าโรงเรียนอื่นครับเมื่อเป็นอย่างนี้ชุมชนของเราก็ มีความภาคภูมิใจว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีคนมาศึกษาดูงานหลายคณะไม่ว่าจะเป็นทางการศึกษาทางหน่วยงานของภาครัฐต่างๆโรงเรียนของเราดำเนินการโรงเรียนวิถีพุทธ นะครับเป็นวิถีพุทธเน้นจิตอาสารุ่นที่1นะครับเด็กของเราเนี่ยมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปใน